บ่แตกครับบ่แตก
บ่แตกบ่แตก
บ่แตกครับ
สอดต่อต่อสายไฟโดยเทพบรรลุนะครับพี่น้อง เทพบรรลุเบิกฟ้าบวกโล่เงิน พอแยงฐานจะไปเดี๋ยวเบิ่งฐานเนี่ย เทพบรรลุเบิกฟ้านะครับ
โอ้ยกาบกล้วยเขาไหม
เออละนี่นี่เจนึง ไม่รู้ไอ้ พ่ออยู่ดอกพ่ออยู่
เทพบรรลุเบิกฟ้านะครับบวกโล่เงินนะครับบางนี่เป็นพิเศษพิเศษนะครับ
หนุ่มอุบลคนพนมไพร
บวกนุ่ม
การเดินทาง ดวงเป็นดวง
ดวกดวก เทพบรรลุบวกโล่เงินนะครับ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ ไปลูกไป ไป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  ออกจากฐานดีเยี่ยมนะครับพี่น้อง ตั้งโตตั้งลำได้ไปอาดลาดนะครับพี่น้องครับอ้าว เทพบรรลุเบิกฟ้าบวกโล่เงิน ว่ามันมันดำน้ำ ลุ้นกันไปบังกันไปครับ ต้องชิงเบียดชิงร่าง โยกไปล่างไป ยังบ่ติดนะครับไหลไหลไหล ไหลไหลไหล โยกติดเรียบร้อยเออ เออพอดีนะครับกับเวลาพอดีครับเลขนะครับห้าสิบเจ็ดสิบไปสองร้อย ลุ้นกันไปเบิ่งกันไปนะครับพี่น้องลุ้นกันไปดูกันไป บรรลุอยู่สายเทพบรรลุออกมาได้แล้วเทพบรรลุออกมาได้แล้ว มันว่าแตกดอกออกมา
ตอนนี้มันได้สองร้อยแล้ว บ่แตกครับบ่แตก
บ่แตกบ่แตก
บ่แตกครับ
ดวงเป็นดวง
เป็นดวง
ปลาไทยโลเงิน
เอาเบิ่งกันไป
บ่แตก
เบิ่งกันไปเบิ่งกันไปนะครับพี่น้อง
Patay ka dyan! Nagloko ka rin naman.